ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในรถยนต์ที่ถูกจับตามองมากที่สุดแห่งปี นั่นคือ สองพันยี่สิบห้า เอฟ สามสิบหก ไม่ว่าคุณจะเป็นสายรักดีไซน์ล้ำอนาคต ชื่นชอบสมรรถนะที่ทรงพลังหรือหลงใหลในห้องโดยสารหรูหรารถคันนี้มอบทุกสิ่งที่คุณต้องการ มาเจาะลึกไปด้วยกันว่ารถรุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก สองพันยี่สิบห้า เอฟ สามสิบหก เป็นผลงานศิลปะขององค์การออกแบบยานยนต์ยุคใหม่ ตั้งแต่แรกเห็นคุณจะสะดุดตากับด้านหน้าที่ดูดุดันและทันสมัย ไฟหน้าเลดแบบแมทริกออกแบบให้เข้ากับเส้นสายของฝากระโปรงหน้าอย่างลงตัว เพิ่มลุคที่ล้ำอนาคตโดยเฉพาะในสีแดงซิกเนเจอร์ของรุ่นนี้ กระจังหน้ากว้างพร้อมแผ่นฟอยล์รับอากาศที่ปรับอัตโนมัติตามสภาพการขับขี่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อนและอากาศพลศาสตร์ เส้นสายด้านข้างของรถไหลลื่นตั้งแต่หน้าถึงท้าย ให้ความรู้สึกพลิ้วไหวแม้ในเวลาจอดอยู่กับที่ ด้านท้ายรถก็โดดเด่นไม่แพ้กันด้วยไฟท้ายเลดแบบคาดยาวเต็มแนวช่วยให้รถดูโดดเด่นในเวลากลางคืน ส่วนสปอยเลอร์หลังและดิฟฟิวเซอร์ไม่ได้มีไว้แค่ความเท่ แต่ยังช่วยเพิ่มแรงกดและเสถียรภาพเมื่อขับด้วยความเร็วสูง ล้อแม็กแบบหลายก้านเคลือบอลูมิเนียมขัดเงา ให้ความหรูหราและสปอร์ตในคราวเดียว โดยมีขนาดตั้งแต่ สิบเก้า นิ้วไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วในรุ่นท็อประยะห่างจากพื้นของตัวรถต่ำกว่ารถซีดานทั่วไป ช่วยให้รถดูแน่นถนนและพร้อมลุย เมื่อเข้ามาในห้องโดยสารของ เอฟ สามสิบหก ปี สองพันยี่สิบห้า คุณจะพบกับความล้ำสมัยและหรูหราในระดับพรีเมียม แผงหน้าปัดเรียบหรูพร้อมหน้าจอโค้งคู่แบบกระจกเดียวที่รวมจอเรือนไมล์และระบบอินโฟเทนเมนต์ไว้ในแผงเดียว หน้าจอสัมผัสใช้งานง่ายพร้อมระบบตอบสนองแบบแฮปติกที่ช่วยให้ใช้งานสะดวกแม้ขณะขับขี่ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง พวงมาลัยตัดเย็บอย่างประณีตคอนโซลกลางตกแต่งด้วยอลูมิเนียมแท้ และไฟ ambient light ที่สามารถปรับสีได้ตามความชอบของผู้ขับ เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ และมีการรองรับด้านข้างที่ดีเยี่ยมโดยเฉพาะในรุ่นสปอร์ต ทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง และแม้หลังคาจะลาดแต่ก็มีพื้นที่ศีรษะมากพออย่างน่าประหลาดใจ หลังคากระจกแบบพาโนรามิกซันรูฟยิ่งทำให้ห้องโดยสารดูโปร่งโล่งและหรูหรายิ่งขึ้น ด้านเทคโนโลยี เอฟ สามสิบหก อัดแน่นด้วยอุปกรณ์ทันสมัยทั้งระบบเสียงรอบทิศ สิบสี่ ลำโพงแท่นชาร์จไร้สายระบบสั่งงานด้วยเสียง Head Up Display และเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบความปลอดภัยก็ครบครันเช่น Cruise Control แบบแปรผัน Lane Keeping Assist ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบห้า เอฟ สามสิบหก ไม่ได้มีแค่รูปลักษณ์ที่เร็วแต่ยังเร็วจริงๆ ใต้ฝากระโปรงมีเครื่องยนต์ให้เลือก สอง แบบรุ่นพื้นฐานมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบ สี่สูบให้กำลังประมาณ สองร้อยแปดสิบ แรงม้า และแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน หกจุดห้า วินาทีสำหรับคนที่ชอบความแรงรุ่น Performance จะมาพร้อมเครื่องยนต์ วี หก เทอร์โบคู่ให้กำลังสูงถึง สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง สี่จุดห้า วินาทีระบบเกียร์แบบคลัตช์คู่ แปด สปีดเปลี่ยนเกียร์ได้ฉับไวพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ที่ช่วยให้ควบคุมได้อย่างมั่นใจแม้ในสภาพถนนลื่น ช่วงล่างปรับจูนมาอย่างดีเพื่อให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลกับความแม่นยำในการขับขี่ เมื่ออยู่ในโหมด normal การขับขี่จะราบรื่นนุ่มนวลแต่เมื่อเปลี่ยนไปโหมดสปอร์ตทุกอย่างจะเปลี่ยนทันที ช่วงล่างแน่นขึ้นการตอบสนองของคันเร่งและพวงมาลัยไวขึ้นทำให้คุณรู้สึกเหมือนควบคุมรถสปอร์ตระดับสูง ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือบนถนนเขา เอฟ สามสิบหก ก็พร้อมตอบสนองทุกอารมณ์ของผู้ขับ ในส่วนของราคา สองพันยี่สิบห้า เอฟ สามสิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท หรือราวๆเครื่องหมายดอลลาร์ สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐ สำหรับรุ่นพื้นฐานซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ รุ่นกลางที่เพิ่มอุปกรณ์และความสะดวกสบายจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท ส่วนรุ่น Performance ที่มาพร้อมเครื่อง วี หก ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ สอง ล้านบาท และอาจพุ่งสูงถึง สองจุดสาม ล้านบาทหากเลือกออปชันเพิ่มเติม เช่นแพ็กเกจตกแต่งคาร์บอนไฟเบอร์ ระบบช่วยขับขั้นสูง หรือช่วงล่างสปอร์ต ทั้งหมดนี้ทำให้ เอฟ สามสิบหก ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีดีไซน์และสมรรถนะในยุคใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายเทคโนโลยีหรือคนที่ชอบความแรง รถคันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอน แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับ เอฟ สามสิบหก รุ่นใหม่นี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยว่าชอบรุ่นไหน หรือมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับสเปคก็ถามได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดรีวิวรถรุ่น